ก็ขานมะเสงจอละกาอ้าวไปปีที่ห้ากันเลยนะ
อ่า นั่นก็คือปีชวด
ปีชวดโอ้โหชวดจริง่ๆ
ใช
<laughs> ฟังชื่อก็ชวด
ชวด
<laughs> ชวดหนูอ้าว
ใช่
หนูไม่ถูกกับปีกระต่ายในเรื่องไหน
ใช่ มี การงานแล้วก็ความรัก
การงาน ความรัก
แล้วก็ อย่าเชื่อใจ คนรอบข้าง
โอ้ นะ
ใช
ไอ้ปีสี่ห้าปีนักษัตรนี่ส่วนมากก็จะเป็นครอบครัวเพื่อนแล้วก็คนรอบข้างทั้ง่นั้นนะครับเออไอ้ชวดนี่ก็
่ ใช
คนอะไรนะ อย่าเชื่อใจ
คนรอบข้าง
คนรอบข้าง
อย่าเชื่อใจนะแสดงว่าอย่าเชื่อใจคนรอบข้าง
อ่า อืม
แล้วก็จะมีเรื่อง การงานแล้วก็ความรัก
การงานความรัก
ใช
อื่ มนะครับ แล้วจะแก้ไขยังไงให้ดีขึ้นได้บ้าง
อันนี้ขอให้ปล่อยนก
ปล่อยนก
เก้าตัว
เก้าตัวนะ
ใช่แล้วก็เทียนพรรษาหนึ่งเล่ม
นะ เออเทียนพรรษาหนึ่งเล่ม
ใช่แล้ว
นกเก้าตัวเทียนเข้าพรรษาหนึ่งเล่ม
ใช่ เทียนพรรษาหนึ่งเล่ม
อืม
แล้วก็